ซึ่งวันนี้เนี่ยเน้นไปที่ทีมม้ามืดแล้วกันครับในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับในแต่ละปีมันก็จะมีทีมม้ามืดแบบนี้เกิดขึ้นแต่พระเอกของเราวันนี้คือคอสตาริกาครับเคยสร้างความทรงจำที่ดีครับในศึกฟุตบอลโลก 1990 และเช่นเดียวกันในฟุตบอลโลกปี 2014 ครับพวกเขาเข้าไปในฐานะของทีมรองบอลครับทีมไม้ประดับนะฮะซึ่งถูกจับอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยที่ถูกเรียกว่า Group of Death กลุ่มแห่งความตายแต่สุดท้ายพวกเขาผ่านไปถึงรอบน็อกเอาท์ได้ทั้ง2ครั้งครับก็คือปี 90 และปี 2014 คอสตาริกาทำมันได้ยังไงครับทั้งที่ไม่ได้เป็นทีมที่มีความเก่งกาจหรือ ชื่อชั้นหรือประสบการณ์นะครับอาจจะเป็นรองอีกหลายๆทีมด้วยซ้ำไปแต่พวกเขาทำได้วันนี้ติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและวันนี้มาในแบบฉบับของ WorldPopWorldCup ครับแต่ยังคงเป็นเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลเหมือนเดิมนะครับเข้าสู่ช่วงฟุตบอลโลกครับเราก็พยายามหาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวโยงนะครับมาเล่าสู่กันฟังมาพูดคุยกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเน้นไปที่ทีมม้ามืดแล้วกันครับในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับในแต่ละปีมันก็จะมีทีมม้ามืดแบบนี้เกิดขึ้นแต่พระเอกของเราวันนี้คือคอสตาริกาครับเคยสร้างความทรงจำที่ดีครับในศึกฟุตบอลโลก 1990 และเช่นเดียวกันในฟุตบอลโลกปี 2014 ครับพวกเขาเข้าไปในฐานะของทีมรองบอลครับทีมไม้ประดับนะฮะซึ่งถูกจับอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยที่ถูกเรียกว่า Group of Death กลุ่มแห่งความตายแต่สุดท้ายพวกเขาผ่านไปถึงรอบน็อกเอาท์ได้ทั้ง2ครั้งครับก็คือปี 90 และปี 2014 คอสตาริกาทำมันได้ยังไงครับทั้งที่ไม่ได้เป็นทีมที่มีความเก่งกาจหรือ ชื่อชั้นหรือประสบการณ์นะครับอาจจะเป็นรองอีกหลายๆทีมด้วยซ้ำไปแต่พวกเขาทำได้วันนี้ติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับเราอาจจะต้องเริ่มกันที่โซนคอนคาเคฟก่อนครับก็คือรวบรวมเอาระหว่างทีมจากอเมริกาเหนืออเมริกากลางแล้วก็ประเทศเล็กๆนะครับในคาบสมุทรแคริบเบียนนะครับรวมกันอยู่ตรงนั้นตามโควต้าเนี่ยในยุค 80 เนี่ยนะครับพวกเขาเพิ่งได้โควต้า 2 ทีมในรอบสุดท้ายก็คือปี 1982 ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยทีมที่ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายก็คือฮอนดูรัสกับเอลซัลวาดอร์เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนเลยครับเพราะว่าทีมเต็งอย่าง Mexico นั้นตกรอบคัดเลือกส่วนสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ได้จริงจังมากมายนะกับ soccer ของพวกเขานะครับขณะที่คอสตาริกายังเรียกว่าเป็นเด็กอ่อนเลยครับยังไม่ได้ มีโอกาสหรือใกล้เคียงกับการเข้าสู่รอบสุดท้าย ถัดมาครับปี 1986 Mexico ในฐานะเป็นเจ้าภาพครับก็ได้สิทธิ์ตามอัตโนมัติ ส่วนอีกหนึ่งทีมครับจากโซนคอนคาเคฟที่เข้ามาก็คือแคนาดาจนกระทั่งมาถึงฟุตบอลโลกปี 90 นั่นแหละครับ จุดพลิกผันเล็กๆ คือในรอบคัดเลือกครับของฟุตบอลโลก 1990 โซนคอนคาเคฟเนี่ย Mexico ครับซึ่งถือว่าเป็นทีมเต็งเนี่ยถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันของฟีฟ่าทั้งหมด 2 ปีครับโดนโทษแบนครับสาเหตุก็คือพวกเขาทำความผิดด้วยการส่งนักเตะอายุเกิน 20 ปีครับลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์คอนคาเคฟชุด U20 ในปี 1988 แล้วก็สอบสวนไปแล้วเกิดด้วยความตั้งใจด้วยนะครับนั่นคือการปลอมแปลงเอกสารเอานักเตะอายุเกินเนี่ยมาเล่นในทัวร์นาเมนต์นั้น สุดท้ายบทสรุปก็คือผิดจริงครับโดนแบน2 ปี นั่นหมายความว่าตัวเต็งอย่าง Mexico นั้นหมดสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก 1990 จึงเป็นโอกาสครับของทีมอื่นๆหนึ่งในนั้นก็คือคอสตาริกาเรารู้จักพวกเขาในชื่อฉายาที่น่ารักมากครับก็คือทีมจากแดนกล้วยหอมครับเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยกล้วยหอมเป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของประเทศแล้วคอสตาริกาก็ทำได้ครับในการผ่านไปถึงรอบสุดท้ายณเวลานั้นมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากครับอันเนี้ยต้องชื่นชมไปทางวิสัยทัศน์ของทางทีมบริหารนะครับที่จัดการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆเรื่องครับเปิดรับสิ่งใหม่ๆเพื่อโอกาสในการไปแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับโลกก่อนหน้านี้ครับคนที่พาทีมผ่านมาถึงรอบสุดท้ายก็คือมาวินโรดริเกสครับซึ่งเป็นโค้ชชาวท้องถิ่นนะครับประสบการณ์ก็อยู่ในภายในประเทศครับไม่เคยมีประสบการณ์ไปคุมทีมต่างแดนหรือไปเล่นต่างแดนไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถของโรดริเกสอาจจะยังไม่เพียงพอครับบนเวทีระดับโลกคอสตาริกาจึงลงทุนครั้งสำคัญครับด้วยการจ้างโบรามิรูติโนวิชครับยอดกุนซือชาวยูโกสลาเวียณเวลานั้นนะครับเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ซึ่งโบราเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการพา Mexico ไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อ World Cup 1986 มาแล้วนะครับแล้วก็ด้วยดีกรีประสบการณ์ครับที่เคยคุมทีมมามากมายหลายทวีปครับมันจึงทำให้โบรานั้นใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างน้อยครับแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องสมาธิการพัฒนาระบบทีมแท็กติกทัศนคตินั่นคือการเข้ารอบครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ของคอสตาริกาครับในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายส่วนครั้งที่2ครับนั่นคือฟุตบอลโลก2014เนี่ยอันนี้แตกต่างกันครับณเวลานั้นนะคอสตาริกาถูกยกย่องว่าอยู่ในยุคทองของพวกเขาครับมีนักเตะหลายคนที่มีประสบการณ์ในลีกของยุโรปเช่นเคลอนนาวาสครับผู้รักษาประตูมือดีเลยครับตอนนั้นเนี่ยเฝ้าเสาให้กับเลบันเต้อยู่นะครับก่อนที่ภายหลังก็จะไปสร้างประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่กับเรอัลมาดริดหรือกองกลางตัวรับอย่างเซลโซบอเกสครับซึ่งก็ไปได้ดิบได้ดีกับเดปอร์ติโบลาโกลินยาครับของสเปนรวมถึงตัวรุกดาวเด่นอีก2คนครับ ไบรอัน บรูซและเจลแคมเบลที่มีประสบการณ์ในลีกของอังกฤษอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับกุนซือชาวโคลอมเบียก็คือฮอเก้ ลุยส์ ปินโตที่เข้ามาคุมทีมตั้งแต่ปี 2011 ช่วงแรกๆเนี่ยผลงานอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าปินโตก็พยายามครับค้นหานักเตะที่ถูกต้องที่ใช่แล้วก็ระบบที่ต้องการครับและคอสตาริกาก็ลงเล่นในรอบคัดเลือกอย่างสวยหรูมากๆครับเข้ารอบเนี่ยเป็นอันดับ 2 จากรอบ 6 ทีมสุดท้ายนะครับเป็นรองเพียงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นปินโตกล่าวหลังจากที่คอสตาริกาตีตั๋วเข้ารอบสุดท้ายที่ Brazil นะครับเจ้าตัวบอกว่ายอมรับว่ากดดันมากครับโดนโจมตีมาเยอะครับแล้วก็พยายามทำเป้าหมายให้มันสำเร็จสิ่งหนึ่งที่มันเป็นกุญแจสำคัญก็คือการปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันระหว่างโค้ชกับนักเตะต่างฝ่ายต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกันครับส่วนวิธีการของโฮเซ่ หลุยส์ ปินโตเนี่ยเขาบอกว่าผมชอบให้ทีมของผมนั้นสร้างความกดดันให้กับฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีบอลหรือไม่มีบอลเราต้องทำทุกอย่างให้สมดุลที่สุดแตกฉานในเรื่องของแท็กติกและเมื่อเราได้โอกาสครองบอลจงครองบอลมันเอาไว้ให้ดีสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็มาจากการฝึกซ้อมครับนักเตะทุกคนต้องมีวินัยต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องและผมก็เห็นด้วยกับแนวคิดของโชเซ่ มูรินโญ่ที่บอกว่าฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันจะแพ้ชนะกันก็วัดกันที่กลยุทธ์และก็ทัศนคติของนักเตะครับเราต้องปรับตัวเพื่อสิ่งเหล่านั้นตลอดเวลามันก็เหมือนกับรถยนต์หรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นแหละมันหยุดนิ่งไม่ได้ครับคุณต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าการเดินทางมาถึงรอบสุดท้ายอาจจะแตกต่างกันครับปี 90 เนี่ยเข้ามาเป็นครั้งแรกแต่ว่าปี 2014 เนี่ยมาด้วยแผนงานระยะยาวและพร้อมกับนักเตะยุคทองที่เติบโตมาพร้อมๆกันแต่สุดท้ายสิ่งที่มันเหมือนกันก็คือคอสตาริกาสู้ด้วยระเบียบวินัยและแท็กติกมากกว่าความสามารถเฉพาะตัวรวมถึงวิธีการเล่นที่มันฉาบฉวยแต่ได้ผลครับพวกเขาซื้อความแน่นอนและต้องเข้าใจสถานการณ์ของเกมให้ได้มากที่สุดและมาถึงบนเวทีฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมันก็ไม่มีเกมไหนง่ายอยู่แล้วครับต่อให้เป็นยุค 1990 หรือ 2014 ก็ตามพวกเขาไปในฐานะทีมรองบอลครับไม้ประดับและก็แทบจะถูกกาชื่อว่าตกรอบแรกแน่ๆปี 90 ครับพวกเขาอยู่สายเดียวกับ Brazil ซึ่งนำทัพโดยโรมาริโอนะฮะสกอตแลนด์ก็มีกองหน้าดาวดังอย่างอาลีแมคคอยส์หรือสวีเดนครับก็มีดาวยิงร่างอวบอย่างโทมัสโบลินอาจจะไม่ใช่เป็นทีมที่ดีที่สุดที่มารวมกันครับแต่ก็อยู่ในระดับที่เหนือกว่าคอสตาริกาจากสายตาของผู้สันทัดกรณีและก็สื่อมวลชนนะครับขณะที่ปี 2014 ครับต้องบอกว่านี่คือกลุ่มแห่งความตายแท้จริงครับคอสตาริกาเนี่ยถูกจับไปอยู่ร่วมกลุ่มกับอิตาลีอังกฤษและอุรุกวัยครับโอ้โห มองปราดเดียวก็รู้ครับว่าตกรอบแน่ครับจะเอาอะไรไปสู้ครับ3ทีมนั้นเนี่ยคืออยู่ในระดับตัวเต็งแชมป์ด้วยซ้ำไปอย่างไรก็ตามครับด้วยความที่เป็นทีมม้านอกสายตาครับมันก็ไม่ค่อยมีความกดดันเท่าไหร่ลงไปเล่นให้ดีที่สุดผลลัพธ์เป็นอย่างไรปล่อยมันไปก่อนให้มีความสนุกสนานในการเล่นที่เหลือค่อยว่ากันไม่ต้องเกรงกลัวไม่ต้องหวั่นเกรงใดๆครับและก็เต็มไปด้วยกลุ่มนักเตะที่มีทัศนคติที่ถูกต้องบางทีมันอาจจะเป็นเคล็ดลับสำคัญครับที่ทำให้คอสตาริกานั้นหักด่านในรอบแบ่งกลุ่มตีตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ปี 1990 ครับเปิดสนามด้วยการเอาชนะสกอตแลนด์ได้ซึ่งสกอตแลนด์เนี่ยเหมือนมาแบบว่า การเตรียมตัวยังไม่พร้อมเท่าไหร่ จากนั้นนัดที่2ครับคอสตาริกาก็แพ้ต่อ Brazil ครับแต่แพ้แบบเฉียดฉิวมากครับ 1-0 ก่อนที่นัดสุดท้ายครับของรอบแบ่งกลุ่มเหมือนเป็นเกมชิงดำเลยครับในการเจอกับสวีเดนปรากฏว่าคอสตาริกาพลิกล็อกได้ครับเอาชนะ 2-1 เก็บ 6 แต้มจาก 3 นัดเข้ารอบได้สำเร็จครับปล่อยให้สกอตแลนด์และก็สวีเดนนั้นตกรอบไปเครกบราวน์นะครับผู้ช่วยของแอดดี้ร็อกสเบิร์กครับกุนซือทีมชาติสกอตแลนด์ในยุคนั้นนะครับยอมรับว่าการเจอกันในครั้งนั้นเนี่ยทำให้พวกเรารู้เลยว่าไม่สามารถมองข้ามทีมไหนได้บนเวทีฟุตบอลโลกนะครับมันทำให้ทั่วโลกรู้ว่าเมื่อมีชาติชาติหนึ่งได้เข้ามาแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนั่นก็หมายความว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีครับเป็นทีมที่ดีพอต่อให้จะเข้ามาแบบเรียบง่ายหรือกระเสือกกระสนก็ตามแต่ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดซึ่งผลงานในครั้งนั้นก็ต้องยกเครดิตให้กับโบรามิลูติโนวิชครับเพราะเข้ามารับงานแทนที่ของมาวินโรดริเกสเนี่ยก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเริ่มเนี่ยเพียงแค่ 70 วันเท่านั้นมิลูติโนวิชยอมรับว่ามีเวลาน้อยมากครับแต่ผมก็พยายามเปลี่ยนแปลงทีมนี้ให้มากที่สุดมากที่ผมจะทำได้แต่ละเกมเราลงสนามไปด้วยความมุ่งหวังที่เป็นผู้ชนะเราจะไม่โกหกตัวเองครับแต่เราหวังแบบนั้นจริงๆว่าเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและบรรลุผลการแข่งขันได้เราปลุกเร้ากันตลอดครับก่อนเกมนัดแรกที่เจอกับสกอตแลนด์เนี่ยผมเห็นแฟนบอลตะโกนใส่เราแล้วก็ชู5นิ้วประมาณว่าพวกเขาจะบอกเราก็คือโดนแน่ๆไม่ต่ำกว่า5ลูกซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นแรงกระตุ้นชั้นยอดให้กับพวกเราเราใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้เสมอนั่นคือคำพูดของโบรามิลูติโนวิชครับส่วนทีมชุดในปี 2014 ครับโฮเซ่หลุยส์ปินโตมาในรูปแบบการเล่นกองหลัง 3 คนเลยครับแล้วก็มีตัวรับแน่นๆเนี่ยอีก 5 คนแล้วก็ใช้ตัวรุก 2 คนคอยปั่นป่วนก็คือไบรอัน รุยส์และโจแคมเบลหากใครจำกันได้นะครับ 2014 ครั้งนั้นเนี่ยแต่ละทีมที่เจอกับคอสตาริกาเนี่ยน่าจะหงุดหงิดมากๆครับโดยเฉพาะทีมใหญ่ๆอย่างอิตาลีหรือว่าอังกฤษเพราะว่าทีมจากแดนกล้วยหอมครับไล่บอลแบบไม่ลดละครับใช้บอลแท็กติกแบบเข้มข้นคอยเตะตัดเกมในพื้นที่ที่ห่างจากปากประตูและเมื่อเข้าไปในพื้นที่อันตรายพวกเขาก็จะคอยอุดคอยบล็อกยืนกันแบบเป็นรถบัส 2-3 ชั้นอะไรก็ว่าไปรวมถึงเหนือสิ่งอื่นใดก็คือฟอร์ม super save จากเคลอนนาวาสนั่นแหละครับสุดท้ายคือการฉาบฉวยในเกมรุกครับในรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลโลก 2014 นะครับแต่ละเกมเนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วคอสตาริกามีโอกาสเกมละไม่เกิน 4 ครั้งครับแต่พวกเขาใช้โอกาสน้อยนิดนั่นแหละครับเปลี่ยนให้เป็นประตูได้เล่นเกมรุกอย่างอดทนครับรอให้คู่แข่งนั้นเปิดพื้นที่และเข้าทำในวิธีการที่ซักซ้อมกันมาอย่างดีซึ่งตัวรุกของพวกเขาก็ top form จริงๆครับในรอบแบ่งกลุ่มครับพวกเขาเสียประตูให้อุรุกวัย1ลูกและเก็บ clean sheet ได้จากทั้งการเจออิตาลีและอังกฤษจบรอบแบ่งกลุ่มด้วยการมี7คะแนนครับเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มดีครับเหลือเชื่อมากๆครับนั่นคือผลลัพธ์ของการทำงานอย่างหนักมากครับและเล่นด้วยวิธีการรู้เขารู้เราสู้ด้วยสิ่งที่ตัวเองมีถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างโบรามิลูติโนวิชรวมถึงฮอเก้หลุยส์ปินโตครับกุนซือของคอสตาริกาทั้ง2ชุดนะครับอาจจะมาคนละชาติครับแต่ว่าเป็นคนประเภทเดียวกันนั่นคือสามารถรวบรวมทีมให้เป็นหนึ่งเดียวได้ครับและนักเตะก็ให้ความเคารพอย่างมากที่สุดก็คือการสอนให้นักเตะนั้นมั่นใจในตัวเองใครจะมองว่าพวกเขาเป็นไม้ประดับเป็นทีมรองบอลเป็นเต็งบ๊วยหรืออะไรก็ตามแต่ฟุตบอล วัดกันในสนาม 90 นาทีครับปินโตเล่าว่าในวันที่จับสลากแบ่งกลุ่มเสร็จนะครับที่อยู่ร่วมกลุ่มกับทั้งอิตาลีอังกฤษและอุรุกวัยเนี่ยผมจำได้ดีว่าทุกคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแค่ได้สัก1แต้มเนี่ยก็เก่งแล้วครับแต่พวกเรานั้นคิดไปคนละแบบเราอาจจะอยู่ใน Group of death แต่เราก็รู้จักตัวเองดีครับเราเป็นทีมที่ยิ่งเล่นแล้วก็ยิ่งพัฒนาทั้งในแง่ของแทคติกแล้วก็การเล่นตอนที่มีบอลอยู่กับเท้าเราเรียนรู้เรื่องของการปรับโหมดจากเกมรับเป็นเกมรุกเราเอาจุดอ่อนที่ทำให้เราเสียประตูในเกมอุรุกวัยมาแก้ไขภายหลังตอนที่เราชนะอุรุกวัยในนัดแรกเนี่ยทุกคนก็บอกว่าฟลุกหรือเปล่าดวงดีมีโชคแต่ผมยืนยันเลยว่าเราสามารถเอาชนะอิตาลีในเกมต่อไปได้เหมือนกับที่เราทำให้เห็นมาแล้วในเกมที่เจออุรุกวัยนั่นแหละนั่นคือ2ครั้งครับที่คอสตาริกานั้นสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับหักปากกาเซียนผ่านด่านรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จแม้ว่าจะไปจบอยู่ที่รอบน็อกเอาท์ก็คือ16ทีมสุดท้ายก็ตามนะครับอย่างในปี 90 เนี่ยตกรอบด้วยการแพ้เชโกสโลวาเกียขณะที่ปี 2014 เนี่ยต่อสู้กับเนเธอร์แลนด์จนเหงื่อหยาดสุดท้ายครับก่อนที่จะแพ้ในการดวลจุดโทษสำหรับทีมใหญ่ครับการตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายมันอาจจะเป็นความผิดหวังแต่คอสตาริกามันคือความสุขและความภาคภูมิใจครับโดยเฉพาะในปี 90 และ 2014 เนี่ยนะครับเพราะมันเป็นปีที่พวกเขานั้นเจอกับคู่แข่งที่แกร่งจริงๆครับแต่สามารถฝ่าด่านไปได้ทุกวันนี้ผลงานใน 2 ครั้งนั้นก็ยังถูกพูดถึงอยู่ว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาและมันก็เป็นการพิสูจน์อีกครั้งครับว่าบนเวทีใหญ่ครับโดยเฉพาะฟุตบอลโลกเนี่ยไม่มีใครไม่ดีพอครับทุกทีมสามารถดีพอได้ทั้งหมดเพราะฟุตบอลมันคือเรื่องของการต่อสู้ด้วยแท็กติกและกลยุทธ์และในระบบฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ และนี่คือความสำเร็จครับของคอสตาริกาแม้ว่าจะเป็นความสำเร็จเล็กๆครับแต่พวกเขาภาคภูมิใจกับมันครับใครยังจำกันได้อยู่นะฮะผลงานของทั้ง2ชุดนะครับสำหรับคอสตาริกาลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับเพราะว่านี่คือเรื่องราวของฟุตบอลโลกในช่วงเวลา World Pop World Cup ของเรานะครับฝากติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาแสดงความเห็นกันได้แล้วก็ใครไปเวียนเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Main Stand Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับแล้วไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 700,000 ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข 700,000 ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ